สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อคลิป ร้านค้ากิล ร้านค้ากิลอยู่ตรงไหน กิน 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 มันชื่อกินเนาะ GUILD น่าจะอ่านว่ากิน ผมจะอ่านว่ากิล โรคจิตอ่านผิด มา อย่านอกเรื่องมาก โอเค มาเริ่มกันที่ร้านค้ากิลอยู่ตรงไหน ก่อนอื่นร้านค้ากิลนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีกิลก่อน จะเวล1ก็ได้ เวล2เวล3 4 5 6 อะไรก็ว่าไป โดยหัวข้อ โดยร้านค้ากิลอ่ะ มันจะอยู่ตรงเมนูกิลตรงนี้ ปุ๊บกดมา มันจะมีคำว่าร้านค้ากิล แต่ทำไมบางคนไม่มี ก็คือบางคนอ่ะยังไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าร้านค้ากิลนะ ร้านค้ากิน ร้านค้ากินอ่ะ ยังไม่ได้สิทธิ์นั้น ก็คือเราต้องให้หัวกินนะตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมา แล้วดึงเข้าไปในกลุ่มนั้น ให้มันสามารถเข้าร้านค้าได้ ก่อนอื่นก็ คือผมก็ไม่เคยทำเลยแหละ ผมก็เพิ่งมาแบบมีคนลูกกินถามอย่างงี้ใช่ไหม ว่าเขาเอาของนี่นี่นี่จากไหน ผมก็เลยลองหาดู ปรากฏว่าผมมามีแต่เขาไม่มีไง ผมก็นึกว่ามีทุกคนอยู่แล้ว โอเค เลิกเกิน มาก่อนอื่น สมาชิกกินปกติ สมมติ อันนี้สมาชิกกินปกติ พอกดตรงสามเหลี่ยมปุ๊บ สถานะปัจจุบัน อันเนี้ยคือไม่มีอะไรเลย คือไม่มีสิทธิ์อะไรในกิลเลย ต่อมาที่ผมเขียนใหม่ กดที่สามเหลี่ยมดู ปุ๊บ สถานะปัจจุบัน ค้นหาไอเทม แล้วก็กิล item shop ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มนี้จะสามารถเข้า shop ของกิลได้แล้ว โดยทีนี้คนพวกนี้จะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ ก่อนอื่นนะ ถ้าแบบสมมติหัวกินใครทำไม่เป็น กดเมนูกินขึ้นมา กดคำว่าสร้างกลุ่ม ใส่ชื่ออะไรก็ได้ ประยุทธ์หัวควยก็ได้ เอ้ย ประยุทธ์หัว เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เลิกพูด เลิกพูด ก็เนี่ยครับ ให้ติ๊กเป็นเข้าชมร้านค้ากินไว้ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ I here to ก็ได้นะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็เพิ่ม สมมติเรากดตกลงไปแล้วนะ สมมติตกลงมาผมเขียนไว้ว่าเข้าร้านค้าได้ แล้วก็เราทำการมาที่สมาชิกกิลนะครับ กดเปลี่ยนกลุ่ม แล้วมันก็จะมีกรอบฟ้าๆให้เราดู กระพริบกระพริบแล้วคลิกไปที่เข้าร้านค้าได้ ปึ้ง เปลี่ยนกลุ่มให้ เปลี่ยนกลุ่ม ให้ทุกคนไปอยู่ร้านค้าให้หมด ให้ทุกคนเข้าร้านค้าได้ เพราะทุกคน ไอ้นี่ทุกคนทำให้กิลเราพัฒนา แต่บอกเลยว่าผมเสียใจด้วยกับทุกคนที่อยู่กิลมาตั้งนานด้วยนะ ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถเข้าร้านค้ากิลได้ โอเค ต่อมา เข้ามาที่ร้านค้ากิลมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นร้านค้ากิลนะ ส่วนใหญ่ที่จะได้กันได้อะก็จะเป็นไอ้พวกนี้แหละ เนี่ยไอ้แผงวงจรเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวขอไล่ตั้งแต่บนก่อน ข้างบนอ่ะจะเป็นใบอัปเกรดเลเวลกินคือแบบแม่งใช้เงินอัพไปเลย ไม่มีขี้เกียจเก็บ AP ใช่ไหม เทปทูเอ้ย สายเปย์ไปดิ เติม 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 ปึ้งเวล12ก็ได้ แต่มันก็มีเงื่อนไขนะ ว่าเวล10ว่าต้องมีแต้มอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ ต่อมา ยา buff ยา buff มีผลอะไร ก็ตามที่มันบอกเลยว่ามีผลอะไรบ้าง Defense ป้องกันพลังโจมตี โดยอันที่ดีๆ ก็จะเริ่มอยู่ที่กิลเลเวล8นะ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขว่ากิลต้องเลเวล8ก่อนถึงจะซื้อได้ ใช้แค่ AP 12 เอง ถามว่า 180 วิ ใช้เวลาได้ 12 AP ได้มา 3 นาที ถามว่าคุ้มไหม มันถือว่าคุ้มอยู่นะ คือเหมาะกับการรีดเอามารีด damage ให้สูงสูงอะไรเงี้ย ถือว่าคุ้มอยู่ ต่อมา ไอคูบเวลอันนี้ กับ Honor นี้ ไอ token Unity อ่ะ คืออะไร ผมจำไม่ได้ว่าไอโทเค็นได้จากไหน อาจจะได้จาก dungeon guild นะ dungeon กิน dungeon กิน แต่หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้จะไอ้นี่ไหม ไม่รู้จะเจอไหมเจอหนึ่งนะ G เดี๋ยวขอพิมพ์เลยน่าจะเจอ GUILD นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ โอเค ต่อมา ไปที่ร้านค้าใหม่ มีอะไรอีก ยา buff มียา buff นะ เนี่ยใช้ไอ้ token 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 แล้วก็โทเค็น โดยมันก็จะมีเงื่อนไขต่อ เนี่ย อย่างอันเนี้ยต่อให้ผมมีโทเค็น10 อัน แต่ผมก็จะไม่สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่ากินผมยังไม่เลเวล6แค่เลเวล2เท่านั้นเอง เนี่ยพวกยาพวกนี้มันมีกำหนด โดยส่วนใหญ่ผมถึงบอกว่าเขาจะแลกกันได้แค่นี้เอง ส่วนอันนี้ รู้สึกจะเป็นใบ dungeon กินนะ ชื่อ Dungeon Flame Dimension เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น dungeon กินนะ ก็ใช้หินฟอสคอไฮ3ก้อน ตัง800,000ในการซื้อใบเข้าดัน โดยผมก็กินผมก็คือยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะกินผมแค่เลเวล2เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนจะซื้อมากันใช้ เอ้ย ซื้อมาใช้กันก็คือไอ้ Jewel Cube นั่นแหละ ไอ้ที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมบล็อกสี่เหลี่ยมเอาไปใส่เพิ่มความสามารถอ่ะ มันบอกอะไรบ้าง มันเพิ่มอะไรบ้าง ก็เพิ่ม Attack 10 Attack Rate 50 HP 50 Damage Reduction 5 M 1 Crit Damage 2 มันก็แบบดูพื้นๆใช่ไหม มันมี 2 อัน มันต่างกันไหม ไม่ต่างกัน ต่างกันแค่เวลาเนี่ย1ชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมงโดยใช้จำนวนหินอะไม่เท่ากัน หินอันนี้คืออะไรไอ emerald เนี่ย ก็คือไอหินอันนี้นั่นเอง ไอที่ได้จากการเปิดกล่องดันอะไอกล่อง treasure อะไอกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย ที่แบบเราลงดันเราตีบวกล้มเหลวอะไรเงี้ย มันจะเขียนไอเทมที่เราได้อยู่เนี่ย อย่างเงี้ย weapon option score high เอ้ยขั้น high ก็คือไอใบแบบ crit rate อะไอใบ attack rate พูดผิด attack rate ก็รับมาสมมุติถ้าอันไหนมันเขียนว่าอะไร jewel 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 นะ แบบ emerald อะไรเงี้ย ก็คือถ้ารับมาแล้วก็จะได้ไอ้ลูกแก้วแบบเนี้ย1ชิ้น ซึ่งเมื่อเราเก็บครบ 20 หรือ 50 ชิ้นเราสามารถเอามาใส่ไว้ในตัวได้ โดยให้แนะนำให้ซื้อตอนลงดันนะครับ ซื้อตอนลงดัน เดี๋ยวขอกดเข้ามาก่อน เดี๋ยวผมจะทำการซื้อแบบ1ชั่วโมงให้ดูนะครับ ซื้อมาเดี๋ยวผมก็จะเหลืออยู่ที่ 30 ชิ้นนะ แล้วใส่ ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม มันสามารถใส่ซ้ำได้ รู้สึกจะใส่ซ้ำได้สูงสุดถึง 3 อันเลย โดยความสามารถมันจะน้อยกว่าอันนี้นิดนึง หรือพอๆกันแหละ แค่ Attack น้อยกว่าหน่อยหนึ่ง ก็คือน้อยกว่าของเติมหน่อยหนึ่ง แต่มันดีตรงที่ว่ามันใส่ซ้ำได้นะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เมนูกิล ร้านค้ากิล ซื้ออีกอันหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไป ปิ้ง เป็นไงทุกคน ใส่ซ้ำได้สูงสุดถึง 3 อัน ก็คือพลังโจมตีของเราสามารถเพิ่มสูงสุดได้ถึง 30 HP 150 Attack Rate 150 ป้องกัน 30 Damage Reduction 15 Amp 3 Crit Damage 6 เยอะไหม ถ้ารวมกัน 3 ชิ้นถือว่าเยอะเลย มันคือประโยชน์อย่างหนึ่งที่ผมก็ขอโทษกับลูกกินที่เคยเข้ากินมาด้วยนะ ก็คือถามว่าผมรู้ว่ามีร้านค้ากินไหม ผมรู้ว่ามีนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ขวนขวายสรรหามันว่ามันสามารถแบบว่ามันเปิดตรงไหนอ่ะ คือจริงๆอ่ะผมไปทีนี้ลูกกินถามปุ๊บผมเอ้ยเดี๋ยวคนที่อุตส่าห์เก็บเวลกินให้เราขอเสียประโยชน์ ผมลองไปหาใน YouTube มันเหมือนยังไม่มีคลิปนี้ด้วยมั้ง มันมีแต่คลิปเวอร์ชัน PC มั้ง ผมเลยเอามาทำบ้างดีกว่า เอามาทำบ้าง เผื่อบางคนยังไม่รู้ ผมคิดว่ายังมีคนไม่รู้อีกเยอะเลย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอจบกับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับประโยชน์ของร้านค้ากินนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ